นี่เป็นไรฮะที่นี่อ๋อ
กระทงสายค่ะ
ครับวันนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ
ร้อนเทศกาลประเพณีไปมูที่ไหนยังไงกันบ้างนะคะ คือปีนี้เนี่ยเราอยากจะทำให้ภาคเหนือเนี่ย เที่ยวได้ตลอดทั้งปีเป็น all season นะคะ all year round destination ตามนโยบายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่บอกว่า สามร้อยหกสิบ เที่ยวได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน
อันนี้สนใจมาอยู่อุตรดิตถ์ไหมครับ
เนี่ยผลงานผลงานก็ดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็มีตัวเลขที่ค่อนข้างบวก แต่ว่าถ้าปีนี้เนี่ยดูปีนี้เนี่ยเจ็ด เดือนที่ผ่านมาเนี่ยในเชิงของในเรื่องของจำนวนเนี่ยตอนนี้เราก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวมาสักประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะแล้วก็ในส่วนของรายได้เนี่ยเรายังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่ว่ารายได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยก็มาสักประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองดูว่าภาคเหนือจริงๆแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเนี่ยมี สินค้าที่สามารถใช้ ใช้จ่ายเงินได้มากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ผ้าคราฟพื้นถิ่นเนี่ยผ้ามะฮ่อมไม่ไม่สูงมากนักแต่เมื่อใส่ความเป็นครีเอทีฟเนาะใส่ความเป็นคราฟเข้าไปเนี่ยมีการตกแต่งมีการ เย็บทอมืออะไรต่างๆทำให้สินค้านั้นเนี่ยสามารถขายได้มีราคามากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นในเชิงของการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวใช้จ่ายเงินนอกจากนั้นเนี่ยยังมีในเรื่องของชากาแฟสินค้าต่างๆ คือนักท่องเที่ยวเดินทางมาปุ๊บเนี่ยยังไงก็ทานอาหารเนาะทานอาหารก็กินกาแฟตอนนี้ทุกคนเนี่ยใครมั่งเดินทางไปที่ไหนแล้วไม่กินกาแฟไม่แวะร้านกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถดึงค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวได้นะคะเพราะว่าในเรื่องของจำนวนเนี่ยเรามองว่า นอกจากคนเหนือเที่ยวเหนือแล้วก็ที่วางแผนไว้เนี่ยเราเรียกว่า faith fuel นะครับเอ่อ faith เนาะการเราไม่ได้มองว่ามันเป็นการ สร้างความเชื่อความงมงายให้กับนักท่องเที่ยวหรือกับประชาชน แต่มันคือสิ่งที่เป็นมันเป็นวิถีชีวิตอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็คือทุกคนไปเนี่ยแล้วไปไหว้พระเนี่ยเป็นการสร้าง แรงบันดาลใจ สร้างแรงจูงใจ สร้างพลังใจให้ใช้ชีวิตต่อไปได้ ไปทำงานจริงๆแล้วก็ทำงานก็มีความสามารถอยู่แล้ว แต่เมื่อไปได้ไปไหว้พระนะคะ ได้ไปมูเนี่ยมันทำให้เกิดความพลังแห่งความมั่นใจขึ้นนะคะ ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย ภาคเหนือเนี่ยค่อนข้างมีสินค้าและบริการที่ตอบรับมากคิวบานะคะ แล้วก็เรายังมีเรื่องของ เขาเรียกอะไรวัตถุมงคลทั้งหลายเนาะพระรอดเนาะปงคราม มากมายนะคะในตั้งแต่เหนือบนเหนือล่างเนี่ยนะคะก็มีสินค้าตรงนี้มากมายเพื่อปีที่แล้วเราก็เลยเอามาผูกกันเราเรียกว่าเป็นเอ่อ faith กับ festival festival เราเรียกว่า festival ก็คือมันเป็นเทศกาลประเพณีอย่างคนไปไหว้พระธาตุเนี่ยงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮงานประเพณีไหว้พระธาตุแช่แห้งเนี่ยอันนี้คนก็ไปเพื่อที่จะรู้สึกว่า ทำให้การดำเนินชีวิตของตัวเองเนี่ยดีขึ้นเป็นมงคลต่อตัวเองเราก็เอามาผูกรวมกันคือคนเวลาเดินทางไปเที่ยว แล้วได้ไปฐานอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า เราก็ยังจะใช้ตัวการท่องเที่ยวสายมูนี้เนี่ยหรือเฟสเนี่ยนะคะความเชื่อเนี่ยมาเป็นหนึ่งในตัวกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวนะคะเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจในการเดินทาง
มีน้ำอะไรบ้างครับ
แต่ละสำนักงานนะครับในส่วน
ปักอุตรดิตถ์ครับ
เชิญพี่ๆผู้ประกอบการรวมถึงสื่อมวลชนนะครับ
ครับสามสองครับ สามสอง
วัสดุรีไซเคิลแล้วก็นำไปจัดทำของเล่นจากวัสดุรีไซเคิลต่อไปค่ะ
ทุกสำนักงานนะครับสิบเอ็ดสำนักงานอีกหนึ่ง
สำนักงานแม่ฮ่องสอนมาออกบูธในงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภาคเหนือที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับภายภายในบูธของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแม่ฮ่องสอนเรามีการแนะนำโปรแกรมการท่องเที่ยวนะครับ มีแผนที่เส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งเจ็ดอำเภอซึ่งเจ็ดอำเภอจะมี character ที่แตกต่างกันไปนะครับ ตั้งแต่อำเภอปายนะครับอำเภอปายเป็นเมืองแห่งความร่วมสมัยนะครับ เรามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากนะครับแทบจะเป็นอันดับต้นๆของภาคเหนือนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาทุกชาติสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ทั้งปีนะครับ มีทั้งถ้ำน้ำน้ำตกนะครับบ่อน้ำพุร้อนนะครับ กิจกรรมการท่องเที่ยวมากมายว่ากิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือว่าโยคะนะครับ แล้วก็กิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยเฉพาะช่วงฤดูร้อนนะครับล่องห่วงยางที่ฤดูฝนเราก็สามารถล่องแก่งเรือยางได้ด้วยนะครับ อันนี้ต่อจากอำเภอปายเราก็จะไปที่อำเภอปางมะผ้านะครับอำเภอปางมะผ้าเป็นอำเภอที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานนะครับ เป็นเมืองยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ กว่า สามหมื่น ปีที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ แล้วก็มีลักษณะลักษณะของวัฒนธรรมโลงผีแมนที่เป็นโลง บรรจุศพของคนในยุคเก่านะครับ แต่ว่าไปอยู่ตามถ้ำต่างๆ ไปได้ยังไงต้องไปหาคำตอบที่ที่ปางมะผ้านะครับ นอกจากนั้นยังมีถ้ำรอบถ้ำลอดนะครับ มีถ้ำต่างๆถ้ำแม่ละนาที่ยาวเป็นมีโครงการพระราชดำริต่างๆ มากมาย แล้วก็จะมีเส้นทางเชื่อมโยงไปทาง จังหวัดตากก็ได้นะครับ เชื่อมโยงมาที่อำเภอฮอดก็ได้นะครับ แล้วก็เรามีพระธาตุสี่จอมที่แม่เสลียงนะครับมีเป็นเมืองที่มีความสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ อำเภอสุดท้ายของเราก็คืออำเภอสบเมยนะครับสบเมยเรียกว่าเป็น ความลับแห่งสารวินนะครับ เรามีเรามีแม่น้ำสารวิน ซึ่งเป็นแม่น้ำจะเป็นจังหวัดเดียวเป็นอำเภอเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่ติดกับแม่น้ำสารวินที่ไหลลงเข้ากับเมียนมาสำนักงานแม่ฮ่องสอนหรือโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง สอง เก้า แปด สอง แล้วก็ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง สอง เก้า แปด สาม ครับ
จังหวัดน่านอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าตะเหลวครับ สมัยก่อนทางล้านนาเราเนี่ยก็เอาไว้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลต่างๆเมื่อก่อนมันจะเป็นไม้ไผ่นะครับแขวนอยู่ตามนาบ้างตามหน้าบ้านบ้างแต่นี้ที่บ้านเราก็เลยเอามาประยุกต์นะครับ ใช้เป็นผ้าทอประสานนะครับ เพื่อใช้เป็นเครื่องประดับห้อยคอบ้างห้อยกระเป๋าบ้างนะครับ
อ๋อแล้วเห็นว่ากันอะไรได้เห็นที่
กันสิ่งเขาเรียกว่า
อ่าความเชื่อ
ความเชื่อกันสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย
เอาเอาแขวนหน้าบ้านได้ใช่ไหม
แขวนหน้าบ้านได้ครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่านนะครับก็ได้มีโอกาสเนี่ยมาร่วมเปิดกิจกรรม ฤดูกาลท่องเที่ยวของภาคเหนือนะครับซึ่งในวันนี้เองเนี่ยเราก็ได้ นำผู้ประกอบการนะครับที่ทำเรื่องของกาแฟโดยมีการแปรรูปนะครับเป็นกิจกรรมเรื่องของ ดี ไอ วาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ ใช้เป็นอะไรพี่หนึ่งกึ่งกึ่งสครับอ่ะครับ
ใช่ อันนี้เราเอากาแฟน่านนะคะ ที่ยังไม่ผ่านการชงอะนะคะ เป็นเป็นกาแฟสดเอามาทำเป็นสบู่ อันนี้ก็จะเป็นสบู่เยบัวใช้ขัดผิวได้ค่ะ
ครับและนอกจากนี้เองเรายังมีนะครับกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางมาภายในบูธของของททสำนักงานน่านนะครับได้ร่วมกิจกรรมเพียงท่านเข้าไปกด
ใจเพจ
ถูกใจเพจนะครับในเพจของททสำนักงานน่านครับท่านจะได้รับที่เป็นเป็นในเรื่องของตะแหลว
ตะเหลว
ตะแหลวมงคลนะครับ
อ่า
สำหรับคนที่เดินทางมาร่วมภายในบูธของสำนักงานทททนะครับแล้วก็ช่วงนี้เองนะครับจังหวัดน่านเองเนี่ยเราพร้อมนะครับที่จะต้อนรับ นักท่องเที่ยวนะครับในช่วงปลายฝนต้นหนาวโดยเฉพาะช่วงโดยเฉพาะช่วงเดือนตุลานี้ เราอยากจะบอกว่าท่านใดที่กำลังวางแผนมาเที่ยวน่านตอนนี้ เราพร้อมแล้วนะครับที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับในช่วง หนาวนี้นะครับที่จังหวัดน่านนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
วันนี้พาเป็นกลุ่มดอยเซอร์ครับเราใช้เป็นชื่อของการขาย ดอยเซอร์ แต่มันมันมัน มันของเชียงใหม่
มีของพิษณุ
ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัวจะไม่ไปไหน
พี่บริษัทนำเที่ยวนะครับไปดีไซน์เส้นทางในการเสนอขายในปีหน้านะบริการทางการท่องเที่ยวนะครับที่หลากหลายนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับด้านบนเวทีเราจะมีการเสวนานะครับ ในด้านของนะครับในงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านศิริวัฒน์ บุปผาเจริญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และนางสาวภัทรอนงค์ ณ เชียงใหม่ครับท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้เกียรติขึ้นด้านบนเวทีเพื่อร่วมเสวนาครับขอเสียงปรบมือให้กับสองท่านด้วยนะครับ เรื่องการท่องเที่ยวนะครับทั้งส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่สำคัญก็คือในจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะครับท่านผู้ว่า จะได้ร่วมในการเสวนาแล้วก็กล่าวถึงทิศทางแนวนโยบายนะครับในช่วงค่ำวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับวันนี้งานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหก นะครับโอกาสนี้นะครับจะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงกล่าวถึงศักยภาพของจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรา
นะครับ รวมทั้งแขกจากจังหวัดภาคเหนือทุกจังหวัด ขณะนี้ท่านได้เข้าเขต แดนห้ามพูดโกหกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นสิ่งที่จะเล่าทั้งหมดเหล่านี้เป็นแต่ความจริงทั้งนั้นนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก่อนผมมาดำรงตำแหน่งผู้ว่า นะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาได้กินได้ทานทุเรียนหลงหลินสักทีอะไรเนี่ยไม่ได้ดีใจที่ผมอยู่นี่นะดีใจที่จะได้ทานทุเรียน เป็นเมืองที่มีเขื่อน นะมีอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีทุเรียนถ้าถ้าถามบุคคลทั่วไปคิดแค่เนี้ย นะแต่จริงๆแล้วอุตรดิตถ์นั้น มีสถานที่ท่องเที่ยวนะทางธรรมชาติพูดง่ายพูดง่ายเราหนึ่งในสามที่นักท่องเที่ยวทวินหาคือภูสอยดาว นะเขามีอะไรก็คือ มีดอนง่าตอนนี้บานเรียบร้อยแล้วเพราะรู้ว่าทททหมอกมาก่อนคือเมืองแม่ฮ่องสอนเพราะนั้นอยู่ที่ไหนต้องมีทะเลหมอกเพราะนั้นผมขายแต่ธรรมชาตินะติดแบรนด์ติดตัวผมเรียบร้อย อย่างไรก็ นะ แต่วันที่ผมไปร่วมงานคอนเสิร์ตกลางแจ้ง คน สามสี่ พันคนเต็มลาน นั่นก็แสดงว่าอุตรดิตถ์ต้องมีศักยภาพมีเสน่ห์อะไรเขาถึงมาจัด นะครับเพราะนั้นหนึ่งนะครับการท่องเที่ยวอุตรดิตถ์เราจะ เราจะไม่เน้นเฉพาะคนอุตรดิตถ์เราพยายามดึงคนนอกเข้ามาเข้ามาเที่ยวนะครับ ในเร็วๆนี้พอเห็นหน้าทีละอย่างสองอย่างในคราวๆเดียวกันแต่ว่าเราไม่ค่อยๆเปิดเจออะไรเราเปิดหมดเลยนะครับเพื่อสร้างรายได้สร้างชื่อเสียงให้แก่อุตรดิตถ์นะครับ
ที่ท่านผู้ว่าพูดทั้งหมดนะครับเป็นศักยภาพที่อุตรดิตถ์ของเรามีนะครับไม่โกหกทั้งสิ้นในเรื่องของธรรมชาติในเรื่องของอาหารถิ่นนะครับเสริมท่านผู้ว่าในเรื่องของอาหารถิ่น ดินแดนธรรมชาติมีอุทยานแห่งชาติเที่ยวอุตรดิตถ์ให้ได้นะครับ สินค้า จี ไอ ของอุตรดิตถ์รวมถึงทุเรียนหลงหลินลับแลนะครับ สินค้าของภูมิภาคภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงแนวทางในการส่งเสริมนะครับศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ที่สอดรับกับนโยบายของท่านผู้ว่านะครับเรียนเชิญท่านผอครับ
ขอบพระคุณค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ บนบานให้วันนี้ฝนไม่ตกที่งานลางสารลองกอง แล้วก็เลยเป็นผลพลอยได้มายัง งานเปิดฤดูกาลภาคเหนือของการท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่นะคะ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยเรามารวมกันในอุตที่อุตรดิตถ์ก็จริง แต่จริงๆเรามี พันธมิตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากทั้งหมด สิบเจ็ด จังหวัดมาอยู่รวมกันในที่นี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ขออนุญาตแนะนำท่านแรก สำนักงานททผู้ประกอบการ แล้วก็มีบูธมาออกด้วยนะคะ ท่านที่สองเนี่ยจริงๆอันนี้เป็นแก๊ง แว้นมอไซค์นะคะ เอามอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาจากแม่ฮ่องสอนเลยนะคะ หลาย น่าจะสัก
ของภูมิภาคภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงแนวทางในการส่งเสริมนะครับศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ที่สอดรับกับนโยบายของท่านผู้ว่านะครับเรียนเชิญท่านผอครับ
ขอบพระคุณค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ บนบานให้วันนี้ฝนไม่ตกที่งานลางสารลองกอง แล้วก็เลยเป็นผลพลอยได้มายัง งานเปิดฤดูกาลภาคเหนือของการท่องเที่ยวพานุวัฒน์ พานุวัฒน์ขัดนาคนะคะ จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เชียงใหม่ดูแลเชียงใหม่ที่เดียว แม่ฮ่องสอนก็ดูแลแม่ฮ่องสอนที่เดียวนะคะ แล้วมีลำปางต้องขอประทานอภัยเพราะว่าวันนี้ผอ.ยุรีพันธ์แสงใจยาเนี่ยเป็นผู้อำนวยการททลำปาง แล้วก็ดูแลรับผิดชอบลำปางลำพูนก็จริง แต่ว่าเธอเป็นคนเชียงรายแล้วบ้านประสบน้ำท่วม ตอนนี้ต้องกลับไปดูแลพา ชาวลำปางนะคะมา แล้วก็ สำนักงานแพร่ที่ดูแลอุตรดิตถ์ด้วยนะคะสำนักงานแพร่ดูแลสองจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คือผอ.อนันต์สีแดงนะคะ แต่ใส่เสื้อสีน้ำเงินในวันนี้นะคะ แล้วก็สำนักงานน่านนะคะน่านนะคะผอ.โยธิน ตอนนี้อยู่ผอ.วิสุทธิ์บัวชุม จริงๆต้องมีมีเดียต้องมีสื่อเราก็ต้องมีเอเจนต์มา สิบกว่าคน แต่ว่าเพิ่งยกเลิกกันไปเมื่อตอนที่น้ำตอน
มีพันธุ์ลับแลอุตรดิตถ์อ๋อ
ขายในเรื่องของอะไรนะครับ แล้วก็มี Product นะครับ มีผลิตภัณฑ์อะไรที่จะนำเสนอ